27 สัทธินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ศรัทธา กิริยาที่เชื่อ ความปลงใจเชื่อ ความเลื่อมใสยิ่ง ศรัทธา อินทรีย์คือศรัทธา ศรัทธาพละ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สัทธินทรีย์มีในสมัยนั้น 28 วิริยินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ความขมักเขม้น ความบากบั่น ความตั้งหน้า ความพยายาม ความอุตสาหะ ความอดทน ความเข้มแข็ง ความหมั่น ความก้าวไปอย่างไม่ท้อถอย ความไม่ทอดทิ้งฉันทะ ความไม่ทอดทิ้งธุระ ความประคับประคองธุระ วิริยะ อินทรีย์คือวิริยะ วิริยะพละ สัมมาวายามะ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า วิริยินทรีย์มีในสมัยนั้น 29 สตินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน สติ ความตามระลึก ความหวนระลึก สติ กิริยาที่ระลึก ความทรงจำ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่ลืม สติ อินทรีย์คือสติ สติพละ สัมมาสติในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สตินทรีย์มีในสมัยนั้น